ไม่สบายถึง
ค่ะ
อ่ะพี่ฟ้าเมื่อวานนี้ไม่สบาย
ไม่สบายเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
จะเป็นลม
ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วเพราะว่าจริงๆก็เป็นอาการที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันอยู่ๆก็เป็นขึ้นมาอะไรเงี้ยค่ะแค่รู้สึกเหมือนแบบหายใจไม่ทันแล้วก็
อืม
เริ่ม หัวชามือชา ที่รู้สึกว่าต้องเบรกตัวเองนะตอนนั้นเพราะว่ารู้สึกว่าเริ่มฟังไม่ออกแล้วว่าเขาถามอะไร เริ่มแบบหูดับไปนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้อาการเกิดขึ้นตอนไหนอะคะ
อืม
จริงๆมันก็เริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเดินมาที่ backdrop แล้วค่ะอาจจะด้วยความที่เมื่อคืนเนี้ยค่ะมีไข้เล็กน้อยเหมือนนอนแล้วแบบเหงื่อมันแตก ทั้งตัวอะไรเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าตื่นมาก็ไม่ได้มีอาการอะไรก็ตอนแรกก็เลยคิดว่าไม่ได้มีอะไรมาก
เหมือนฝืนไปงานเหรอเหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
อืม
อะไรนะจ๊ะ
เหมือนฝืนไปงานเหรอคะเมื่อวาน
ไม่ฝืนค่ะเพราะว่าตอนตื่นมาก็คือจริงๆเคยนอนแล้วมีเหงื่อแตกอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติ แล้วหายแล้วอ๋อ
ก่อนหน้านี้แล้วก็ ไปหาหมอแล้วก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่ครั้งนี้เมื่อวานก็เป็นแต่ไม่คิดว่าจะมีอาการตอนเย็นของอีกวันหนึ่ง
แล้วพอเกิดอาการแบบนั้นขึ้นแล้วเรายังไงเอ่ยหน้างานสิคะพยายามดูแลตัวเองไง
ก็พยายามไม่อยากให้แบบเสียงานอะไรเงี้ยเพราะยังไม่ได้ถ่ายรูปตอนจบกับผู้บริหารที่เป็นทีมอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามแบบ The show must go on แล้วก็ไปเบรกตัวเองข้างล่างอีกทีตอนเสร็จงานแล้วค่ะ
แต่ก็คืออยู่งานจนจบ
บอกว่าเราทำงานหนักมากตอนนี้ทั้งละคร
ใช่อาจจะด้วยคิวที่ มันต่อเนื่องกันเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาเรามีคิวให้กับ ซีรีส์หรือละครที่ไม่เยอะหนึ่งวันมันก็จะอัดคิวถ่ายค่อนข้างที่จะ เช้าถึงมืดอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราไม่ได้อัปเดตลงโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็มีเป็นงาน secret อะไรเงี้ย
แล้วเมื่อวานเราไปหาหมอยังคะหรือว่ายังไงอยู่จนจบงานไหมหรือยังไงต่อตอนนั้น
อยู่จนจบงานค่ะก็หลังจากที่ ลงมาด้านล่างได้พบเจอแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มคลายๆขึ้นดีขึ้นค่ะแล้วก็ไปทานข้าวทานอะไรก็หายค่ะ
หลังจากนี้เราได้มีแผนไหมเหมือนว่าเอ้ยอาจจะแบบเดี๋ยวจะหาจังหวะช่วงที่มันจะต้องพักบ้างไหมจริงๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มี plan แต่ว่า จะ ก็เกรงใจกับทางคิวนักแสดงอีกหลายท่านที่เขารอด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะแต่ละเรื่องก็มี plan ที่เขาจะ ฉายในช่วงเดือนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ยค่ะ
เพราะเห็นพี่วัดบอกว่าเดี๋ยวเราต้องมี fan meet ที่ต่างประเทศต่อกันเลย
ก็มี fan meet ที่จะไป ไต้หวันเดือนหน้าเนี่ยค่ะใช่ก็มีค่ะก็เหมือนงานตอนนี้มันค่อนข้างที่จะหลากหลายด้วยค่ะทั้งซีรีส์ทั้งพรีเซนเตอร์ที่เข้ามาใหม่ด้วยก็มีการถ่ายอะไรเงี้ยเพราะแต่ละตัวก็อยากจะโปรโมทเร็วด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องเร่งถ่ายกันทั้ง TVC ทั้ง KV ทั้งอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนแบบเป็นช่วงที่ แต่จริงๆคือช่วง ตอนสิ้นปีที่แล้วอย่างเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่ได้คิดว่าตารางมันจะแน่นขนาดนี้เพราะว่าเหมือนกระแสจากวิมานหนามด้วยที่ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เราแบบได้โฆษณาได้พรีเซนเตอร์เข้ามาแบบค่อนข้างที่จะเยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้อง cancel งานใช่ไหมคะ
ยังไม่มีค่ะยังไม่มียังไม่ได้ยังคิดว่ายังไม่ได้เป็นถึงขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นแค่ช่วงที่
ขนาดนั้น
ณตอนนั้นคนอาจจะเยอะด้วยแล้วมันร้อนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องไป check up ตัวเองให้ดีๆเลยนะให้ชัวร์ๆแบบสบายจะได้สบายใจ
ได้
ที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ได้ค่ะ ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าเรามีวันหยุด ก็จะเข้าไปเช็คอีกทีหนึ่งค่ะ
งานแน่นงานหลักๆอันนี้ไปมูที่ไหนมาครับพี่ฟ้า
เร็วมากทำไมเราไม่เคยไม่ป่วยเลย
เออ
ไม่มีเลย ไม่มีเลย มีแค่แบบ คนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นศิลปินเนาะก็มีแค่พ่อแก่ที่
อ่
เออ
บ้าน
า
ค่ะ มีแค่พ่อแก่ที่บ้าน
เพราะเห็นพี่วัดบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่คุยไว้ที่มัน
แต่ยังเปิด
แต่อุบไว้อุบ
แต่ยังเปิดเผย
บอกไม่
ไว้
ไม่ได้แต่รับรองว่ามันเป็นบทที่น่าสนใจมาก
ได้
ใช่ก็แอบพอทราบคร่าวๆมาอะไรเงี้ยแต่ว่าบอสกำชับว่าแบบห้ามบอกว่าเป็นค่ายไหน
อืม
เพราะว่ายังเป็นความลับอยู่ก็ถามหนูว่าแบบ
อ่า
สนใจไหมพอหนูทราบว่าแบบเป็นทางค่ายนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
อ่า
รับค่ะ
แสดงว่าถ้าเอ่ยชื่อค่ายนี่คือว้าวเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าว้าวคิดว่าทุกคนรู้จักอยู่แล้วค่ะ
ค่ายเดิมหรือเปล่า
เออเข้าเดินเออ
แสดงว่าเป็นค่ายใหญ่ระดับประเทศของบ้านเราเหมือนกัน
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
เออ
แต่ว่าเป็นค่ายใหญ่ของบ้านเราใช่ไหมคะ
ค่ะ แต่เหมือนจะมีมากกว่าหนึ่งค่ายที่ติดต่อเข้ามา แต่ว่าต้องมา ลุ้นกับทางบอสอะไรเงี้ย เพราะว่า ตอนที่เราไปรับงานรางวัลอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีแบบผู้ใหญ่ก็จะมาฟ้องเราแบบว่าเนี่ยพี่ยื่นเรื่องไปนะ พี่ยื่นอะไรไปอย่างเงี้ย ก็รอทางบอสอนุญาตอะไรเงี้ย ก็หลากหลายอยู่ค่ะ
อืม
มีหลากหลายบทที่แบบเขาอยากให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็ต้อง
อย่างกับค่ายเนี้ยอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันพลาดไม่ได้เลยมันน่าสนใจยังไงสำหรับบทตัวเนี้ย มันแตกต่างจากเดิมไหมหรือว่ามันยิ่งกว่าเดิมอีก
หนูว่าน่าจะเป็นที่นักแสดงที่หนูจะได้เล่นด้วย
อ๋อ
ด้วย
อ๋อ
น่าจะเบอร์ใหญ่ค่ะน่าจะ
อืมแต่เริ่มการคุยตกลงกันอะไรใช่ไหมคะหมายถึงว่าแบบติดต่อได้
อันนี้ต้องถามทางบอสเลยค่ะเพราะเขาก็ไม่กล้าบอกหนูแหละ คิดว่าคงกลัวว่าหนูจะหลุด
เออเออ
spoil แหละ
อืม
น่าจะได้ความน่าจะสามารถบอกได้เมื่อไหร่ความชัดเจน
อันนี้ก็
กลางปี
ยังไม่ทราบเลยค่ะ แต่คิดว่าผลงานน่าจะได้ดูไม่สิ้นปีก็ต้นปีหน้าค่ะ
จ้า
อืม
ใช่ เพราะเหมือนแบบก็ทราบมาคร่าวๆว่าเขาอยากให้ มีช่วงเวลาที่ถ่ายในปีนี้ เพื่อที่จะได้ฉายให้ทันกำหนดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ถ้าทางค่ายตอบตกลงก็คือจะต้องเร่งถ่ายเลย
ก็น่าจะ นี่แหละ
เออ
ตอนนี้
เออ
นะ
โอเค อ่ะพี่ออนมีอะไรไหม
อ่ะ
ครึ่งทางแล้วอิงฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ก็มี เห็นแวว แล้วก็ภาวนาให้น้องๆ energy ไม่ drop รู้ว่าทุกคนเหนื่อย จากการ ไลฟ์จากการทำกิจกรรม จากการตื่นเช้านอนดึกอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้น้องๆ ดูแลเรื่องของสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจให้ดี
อืม
แล้วก็เดี๋ยวอีกครึ่งทางที่ต้องกลับกรุงเทพไปเนี้ยของจริงแล้วที่จะได้รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปอะไรเงี้ยค่ะ
วันก่อนบอสบอกว่ายังไม่ได้เห็นคนมงตัวพี่ฟ้าเองเห็นคนมงหรือยังคะแววแวว
ตอนแรกเห็น แต่ตอนนี้เริ่มรู้สึกแบบมัน
ดอบดอบ
ไปไปมามาไปไปมามา
อ่า
แสดงว่าจะมีอะไรพลิกโผเหรอคะ
ก็ไม่แน่ เพราะว่าทุกปีก็พลิกกันตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
อุ้ย
เออ
ต้องรอดูอย่างที่บอกไปว่า energy ห้าม drop นั่นแหละค่ะ
อืม
เพราะว่าการแข่งขันคือมันเหมือนแข่งเรือตลอด ถ้า drop นิดนึงคือคนที่พร้อมจะแซงก็
ป่าได้ได้
ปาดได้เลย ใช่ค่ะ
แต่ปีนี้น่าจะยากใช่ไหมสำหรับเรา ในการที่จะถ้าให้จิ้มใครสักหนึ่งคนเนี่ยมันน่าจะยากกว่าทุกปีไหม
สำหรับหนูไม่ยาก
อืม
อ๋อ
ไม่ยาก
ก็คือมีในใจแล้วใช่ไหม
ถ้ายังรักษามาตรฐานตัวเองไว้ได้ถือว่า
อืม
ไม่ได้ยากมาก เพราะว่าจริงๆ character ของน้องๆทุกคนชัดมากๆ แต่ก็อยู่ที่บอสด้วยว่าบอสจะอยากได้แบบไหนในปีนี้
ภาคไหนนะ
B2B ไหมคะ
นะ
คนที่พี่บอกคนที่พี่เคยพูดหรือเปล่าคะ
B2B ไหมคะ
ใครหนูเคยพูดเหรอ หนูไม่เคยพูดนะ
อิงฟ้าอยากฝากอะไรน้องๆไหมเพราะว่าเหมือนวันนี้ถ้าใครที่ได้มงขวัญใจเขาจะได้มงใหญ่
ภาคไหน
เพราะว่าเราก็ได้ลองหนึ่งนะขวัญใจ
เออ
เราก็
เอาดูพี่ฝ้ายก็ได้
อ่า
พี่ฝ้ายก็มงขวัญใจแล้วก็มงใหญ่ได้
ใหญ่
จริง ๆ ก็อยู่ที่ศักยภาพล้วนๆเลยค่ะ จริง ๆ ไม่เกี่ยวกับเรื่องของตำนานหรือเรื่องอะไรหรอกอะไรเงี้ยแต่ทำให้เต็มที่ถ้ายิ่งได้มงก็ยิ่งดีสำหรับมงขวัญใจอะไรเงี้ยเพราะมันก็พิสูจน์ให้เราเห็นถึงศักยภาพว่านี่ขนาดระดับจังหวัดยังเอาอยู่ แล้วถ้าไปในระดับประเทศจะเป็นเวไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเรารู้สึกว่าอาถรรพ์มันล้างได้ใช่ไหมคะ
ล้างได้ล้างได้ ดูอย่างพี่ฝ้ายดูอย่างพี่ฝ้าย
เออ
แต่ตั้งแต่ฝ้ายไม่มีใครมาเลยนะ
ฮะ
ตั้งแต่ฝ้ายก็ไม่มีใครมาเลยนะ
ตั้งแต่พี่ฝ้ายม่วงแล้วมีอะไร
ก็อย่างน้อยหนูก็ยังได้จับมือ
อ่า โอเค
ถ่ายรูป